นี่ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระเรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มครับ ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปมาสองสัปดาห์ได้แล้วมั้งพอดีมัน มันยุ่งๆหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น น้องไป ไป ไปแข่งกีฬาไอตัวผมก็ไปติด มีภารกิจต้องไป เขาให้ไปช่วยอบรม ไอ้ไปช่วยมันแต่ว่าให้ค่ายให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพด้านอาชีพเลี้ยงหมากับ คนคนในเรือนจำ ตามไอ้นโยบายของนายกแกที่จะส่งเสริมให้เหมือนแต่ว่าฝึกอาชีพให้คน คนในเรือนจำเขาเขาเขาได้เลี้ยงมาได้นั่นเพื่อเขาคนที่กำลังจะออกเพื่อพอออกไปเขาจะได้ใช้ประโยชน์ในการเหมือนแต่ว่าเป็นทางเลือกในการที่จะเอาเอาเอามาทำทำงานได้ในในวันข้างหน้า ก็ มันมีทั้งหมดใส่รุ่นมั้งเนี่ยผมอบรมผมเพิ่งไปพูดไอ้ในรุ่นเดียวเหลืออีกสองรุ่นงานนี้ยาวไปเย็น ก็มีหน้านะ <laughs> ก็เลยยุ่งๆพอดีลูกหมาเยอะด้วยก็ มันออกมาไล่คอกสุดนี่ออกมาไล่คอกนี่นี่นี่วันนี้ก็ วันนี้ก็เลยเนี่ยชุดนี้เพิ่งเริ่มปล่อยได้ก็เลยเอาเอาเอามาร่วมทำคลิปด้วย ก็ ก็เลยเป็นเหตุให้ ว่าทำไมถึงหายหน้าหายตาไม่ไม่ได้มาพูดเรื่องเรื่องเรื่องสาระเรื่องบางแก้ว ตามที่เคยให้ก็เคยมาพูดอยู่ ก็ ในในคลิปนี้ก็ผมก็จะมาพูดพอดีมีหลายๆคนถาม มาในคลิปบางมาใต้คอมเมนต์บางว่า ส่วนใหญ่เขาจะทักพอทักแล้วเขาจะถามเฮ้ยผมค่ายมาไหมผมมันหมีมาค่ายไหม บอกเลยว่าหมีครับผมทำผมทำอาชีพ เลี้ยงหมาบางแก้วเพื่อการพาณิชย์ อ่าแล้วก็เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของผมด้วยอย่างที่ผมพูดเลยแล้วก็ถามว่านี่เพื่อการพาณิชย์อ่ะ ผมผมทำยังไงแล้วผมผมนั่นอะแล้วก็ เลยคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่าการจองลูกหมาของผมเนี่ยมันมีขั้นตอนการจองยังไงเพราะว่าผมเคยเขียนไว้ไหน ไว้ในเว็บไซต์ใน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 เว็บบอร์ดของเว็บไซต์แต่ว่ายังไม่เคยเอามาพูด ในในคลิปนี้เลยก็คือ ไอคลิปนี้ผมไอคลิปที่แล้วผมจะพูดเรื่องการคัดเลือกม้าเรื่องการคัดเกรดเกรดม้าที่ว่ามีเกรด A เกรด B เกรด C อะไรแบบเนี้ยผมผมผมคลิปเก่าๆจะจะจะมีอยู่ แต่คลิปเรื่องการจองเนี่ยการจองลูกม้าเนี่ยมันผมผมยังผมผมยังไม่ไม่ไม่ได้เอามาทำให้ชัดเจนว่าจองเนี่ยผมผมจองยังไงระยะเวลาเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย ก็คือการจองลูกหมาของของผมเนี่ย คือลูกหมาเนี่ยจะอายุประมาณสัก อย่างน้อยเนี่ยสามสัปดาห์สามสัปดาห์ผมถึงจะเริ่มเริ่มเอาเอาเอามาเปิดจองที่นาฟาร์มบ้าง ส่วนใหญ่จะให้ให้ให้ลูกค้ามาเลือกที่นานานาฟาร์มเองในช่วงสามสัปดาห์ถึงถึงประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนถึงสามสิบห้าวันหรือห้าสัปดาห์ เพราะว่าลูกหมาช่วงนั้นมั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 นยังเล็ก แล้วก็ แล้วก็ มันมันมันยังไม่มีภาพที่มันชัดเจนเหมือนมันเนี่ยอย่างพวกเนี้ยอย่างพวกเนี้ยหาหาหาสัปอย่างพวกเนี้ยหาหาสัปดาห์มันจะเริ่มชัดเจนมันจะเริ่มนั่นแหละเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ยหาหาสัปดาห์อย่างไอ้นี่ประมาณสี่สัปดาห์ สี่สี่สี่สัปดาห์หรือห้าสัปดาห์เนี่ย มันมันจะเริ่มชัดเจนลองเราถ่ายรูปมันจะมันมันจะดูสวยๆแต่ว่าพอสามสัปดาห์เนี่ยมันมันแทบไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเลยดังนั้นผมก็เลยอยากให้ลูกค้าเขา เขาเข้ามาเห็นเองเราจะได้อธิบายได้ว่ามันเป็นยังไงยังไงแต่ทำไมถึงถึงสามสัปดาห์สามสัปดาห์เพราะสามสัปดาห์มันเห็นทุกอย่างแล้ว มันเห็น มันเห็นทั้งด้านไม่ว่าจะเป็นการเดินการยืนการกิน การ การมองเห็น การประสานรับฟังเนี่ยทุกอย่างมัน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 พัฒนามามามาทุกด้านละ แล้วผมก็เลยเออมามาถึงวันถึงวัยเนี่ยเป็นวัยที่เออโอเคแต่ละตัวเนี่ยเราการันตีได้แล้วว่าตัวไหนเราควรจะให้อยู่ในเกรดราคาในมาจากอะไรก็คือเรื่องของเกรดราคาก็อยู่อย่างอย่างที่ผมพูดในคลิปคลิป ที่ผ่านมาก็ก็ก่อนหน้านั้นก็เมื่อสักหลายหลายหลายคลิปเลยเหมือนกันแหละผมที่ผมเคยพูดเรื่อง เกรดราคาของของมาผม แต่ว่าเรื่องเรื่องจองเนี่ยพอพอเราจองปั๊บ พอพอเหมือนกับว่า มันจะมี step การจองอยู่คือหนึ่งมาจองที่หน้าฟาร์มช่วงยี่สิบเอ็ดวันถึงสาม สามสัปดาห์ถึงห้าสัปดาห์เนี่ยก็นั้นแต่ว่าสำหรับผู้ผู้ที่ไม่สะดวกจริงๆผู้ที่อยู่ไกลอะไรแบบนี้หรือผู้ที่เขา เขาข้อไว้แล้วเขาเขาเจาะเขาเหมือนแต่ว่าให้หาบอกว่าสเปคสเปคไปแล้วเราก็จะจัดแล้วก็ส่งรูปให้ว่าให้เขาเลือกว่าถูกใจไหมมันมันโอเคไหมอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าถ้าเขาเขาโอเคเขาถูกใจก็ก็โอเคก็ก็ก็รับจองกันไปแต่ว่าถ้ายังไม่ถูกใจก็เราก็ค่อยๆดูให้เขาไปว่าจนกว่าเขาจะถูกใจหรือถ้าเขาไม่ไม่ถูกใจก็ไม่ไม่ว่ากัน แล้วก็ก็คือถ้าคนที่ไม่สะดวกมาหรืออะไรนะก็ก็จะมีมีส่งภาพ ส่งภาพไปไปให้ให้ดูให้เลือกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ พอพอประมาณหาสัปหาสัปดาห์เนี่ย หาสัปดาห์เนี่ยผมก็จะ หาสัปดาห์คือประมาณสัก สามสิบห้าวันไปแล้วเนี่ยก็ผมก็จะเริ่ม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 ทำถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วเอาลงลงเปิดจองลงเปิดให้เลือก ที่ ที่เว็บไซต์ของผม ไอ้เว็บไซต์ Mumnung Farm ดอท คอม อ่ะ ก็ ก็คือ มันมีข้อกรณีอยู่ว่าถ้าไอ้ชุดไหนที่ว่า ลูกหมามัน มันมีคนจองในในช่วงแรกในช่วง สามถึงห้า สัปดาห์เนี่ย ยังยังมีปริมาณอยู่สมมติอ่ะของนี้มีห้าตัวถูกจองไปแล้วสองตัวถ้าเหลือสามตัวผมก็จะเอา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 ไปลงแต่ว่าสมมติไอ้ของไอ้ชุดนี้มีห้าตัวถูกจองไปแล้วนึกถูกจองไปแล้วสี่ตัวเลยตัวเดียวก็ก็ก็จะไม่เอาลงเพราะว่ามันมันมันไม่มีปริมาณก็เราก็รอคนที่เขาเขาโทรมาเขาอะไรมาหรือว่าเขามาดูที่ฟาร์ม แต่ถ้ามันมีปริมาณหรือว่าที่ผมบอกถ้ามันมีปริมาณในแต่ละชุดนั้นผมก็จะเอาไปลงเปิดจองไว้ที่เปิดให้ลงให้เลือกให้ลงเอารูปไปลงให้ดูให้ให้สำหรับคนที่สนใจจองเลือกจองที่ที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ติดต่อมา ติดต่อมามามาพูดคุยกันว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่หรืออะไรแต่ว่าเว็บไซต์ตัวที่พัฒนาปรับปรุงใหม่เนี่ยผมพยายามจะจะให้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 มีไอ มีราคามีราคาขึ้นที่ไอ้นั่นนะที่ ที่ที่ที่ตัวลูกหมาเลยคือบอกราคาชัดเจนว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ ก็อย่างราคาที่ผมบอกราคาของผมก็เป็นมาตรฐานทั่วไปเลยคือเริ่มที่ห้าพันสูงสุด ไม่เกินหมื่นห้าก็คือยังยังยังอยู่ในเรทราคานี้ก็เกรด A ก็คืออยู่ในช่วง หมื่นสามถึงหมื่นห้าเกรด B นี่อยู่ในช่วงเก้าพันถึง ถึงหมื่นสองหรือแล้วเท่าหมื่นถึงหมื่นสองอะไรเนี่ยเกรด C ก็ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดพันไปถึงถึงแปดพันอะไรพวกเนี้ย เกรด B มันมันก็มีช่วงขาเกี่ยวกันนะแปดพันถึงหมื่นสองอะไรเนี่ย คือมันแล้วแต่แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ลองเกรด A บางทีก็มันก็ลดหย่อนกันไปตามนั้นแต่ว่าถ้าว่าสมมติเกรดมาเกรด A เกรด A เลยเลยลองเกรด top top เนี่ย ไอเกรด top top ดูดูโอเคโอเคที่ว่า top top ของผมเนี่ย คือ เกรด A เนี่ยหมื่นห้าลองลองลดเนี่ยให้ลดเราได้ลดในจริงๆลูกค้าเก่าหรืออะไรเนี่ยที่ว่านั้นดูแล้วตามตามอะไรเนี่ยก็มันจะยุไม่มันจะลดได้ไม่ ไม่ทำประมาณสามแล้วแล้วก็ถ้าเกรด B ก็ มันลดจริงๆประมาณหมื่น เกรด C นี่ก็ เกรด C เนี่ยถ้าว่ามันนานจริงๆก็ห้าพันแล้วแต่ว่าลอง ลองมันนั่นก็มีหกพันเจ็ดพันอะไรแหละแล้วแต่ตัวแล้วแต่ลักษณะของแต่ละตัวนั้นๆอีกทีหนึ่ง ดังนั้น หมาแต่ละตัวที่ผมบอกมันมันมันก็เป็นไปตามเกณฑ์ตามอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พอจองอ่ะสมมุติพอลูกค้าจองอ่ะอย่างอย่างอย่างไอ้พวกเนี้ยที่ที่ที่เห็นเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือได้รับการจองไป ชุดหนึ่งไอ้ไอ้ชุดที่เอาเอามาทำคลิปนี่หมดละก็แต่ว่าชุดหลังชุดหลังเยอะชุดชุดหลังไอ้ชุดชุดนี้สามแม่ แล้วก็มีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำแล้วก็มีสีเทาอีก อีกโอ้รวมรวมสิบแม่ ก็เพราะพออย่างชุดหลังเนี่ยก็เราก็จะทยอยเปิดจองเลยๆพอชุดหลังนี้ก็ก็ก็เริ่มเปิดจองมีมีบ้างละมีมีบ้างแล้วพอวันละใดยี่สิบเอ็ดวันละก็เริ่มเปิดจองเริ่มส่งรูปให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าเลือกอะไรเนี่ยก็ก็เริ่มมีทยอยบ้าง ก็ ไอ พอลูกค้าเขาจองอ่ะอย่างอย่างพอเนี้ยพอพอพอเขาจองไปแล้วพอเขาจองปั๊บทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ผมก็จะมาอัปเดตพัฒนาการว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้ไอ้ตัวนี้เป็นอย่างนี้สัปดาห์นี้ไอ้ตัวนี้เป็นไงส่งภาพให้เขาให้เขาดูบางบางบางสัปดาห์ก็เป็นรูปภาพนิ่งบางสัปดาห์ก็เอาเอาเป็นคลิปกับเพราะเพราะส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก สัปดาห์แรกนะเป็นภาพนิ่งก่อนพอพอเอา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 ลงดินเอาลงอะไรช่วงช่วง ช่วงสี่สัปดาห์เนี่ยพอสัปดาห์ที่ห้าเนี่ยมันเริ่มวิ่งคล่องเริ่มน่ารักเราก็จะถ่ายเป็นคลิปพอเริ่มปรับตัวใดปรับตัวใดเนี่ยเนี่ยพออย่างพวกเนี้ยมัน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 ก็ยังปรับตัวกับสถานที่กับที่ใหม่ๆไม่ได้ไอ้พวกนี้ก็มาเฝ้าอยู่เนี่ยอ่าย้ายพวกปรับตัวใดไงเร็วอะไรเนี่ย มันก็มันมันก็มันก็จะคุ้นเคยเร็วดังนั้นเตรียมว่าไอ้พวกนี้เราก็จะล้อจังหวะล้ออะไรเนี่ยแต่ว่าพอจองเนี่ยจองสามสัปดาห์ แล้วก็ทุกสัปดาห์เนี่ย ทุกสัปดาห์เนี่ยผมก็จะส่งรูปส่งคลิปแบบอย่างที่บอกอะเอาให้ให้ให้ลูกค้าดูพัฒนาการทุกทุกสัปดาห์จน จนผมจะทำทำไอ้ ถ่ายพยาธิเนี่ยช่วงประมาณสามสิบห้าวันก็ช่วงที่จะเอาเอาออกมาเดินดินนี่แหละก่อนพอถ่ายพยาธิสามสามช่วงสามสิบห้าวันแล้วก็ไปไปทำวัคซีนแล้วแล้วห้าสิบวัน พอหลังหลังจะทำวัคซีนห้าสิบวันแล้วเนี่ยอีกประอีกสัปดาห์อีกสัปดาห์ก็ประมาณหลังจากห้าสิบวันก็ประมาณห้าสิบเจ็ดวันถึงสองเดือนอะไรเนี่ยก็ ก็ถึงจะ มูฟ ก็คือแยกย้ายกันกลับบ้านลูกค้ามารับไหมลูกค้าไปให้ให้ไปส่ง ก็คือยังกรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยผมบริการส่งให้ให้ฟรีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าที่ไกลๆที่อยู่ที่สนามบินมีสนามบินหลงใกล้ๆใกล้ๆก็ผมจะ ผมจะส่งทางเครื่องบินแต่ถ้าส่งทางอื่นผมผม ผมผมไม่ผมผมยังไม่ผมผมจะไม่ส่งเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมไม่ส่งเองหรือไม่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 ใช่เครื่องบินเนี่ย ผมยังไม่ไม่ใช้บริการทางอื่นเพราะว่าผม ผมยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่โอเคกับผม ก็ผมก็จะไปส่งเครื่องแต่ส่งเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดค่าบริการค่าเลี้ยงอยู่ที่ประมาณอีกตัวละ สองพัน แต่ว่าแต่บางช่วงยังช่วงนี้ช่วงโควิดช่วงอะไรก็มีพิเศษบางทีก็ลองเกรดเกรด top ผมก็ตอนเนี้ยผมต้องให้ให้ให้ฟรีถ้าเกรดกลางก็ส่งครึ่งครึ่งราคา แต่ว่าเดี๋ยวหมดช่วงนี้ก็ต้องคงต้องกลับมา กลับมาใช้อัตราเดิม คือส่งส่งตัวละ สองพัน บางทีพอเราเราไปส่งทุกวันเนี้ยมันมันลองลอง ลองมันค่าใช้จ่ายจริงๆก็ตกประมาณ สองพัน เลยไหนจะขาบล็อกขาส่งอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ของผมนี่ผมผมผมจะส่งพวกใบพันประวัติพวกอาหารไปให้ปรับเนี่ยก่อนยังยังยังลูกค้าที่เดี๋ยววันอาทิตย์นี่ผมจะขึ้นไปส่งสามตัวเนี่ย ผมไอ้พวกอาหารพวกใบพันประวัตินี่ไปไปถึงลูกค้าหมดแล้วก็เดี๋ยวรอมามาไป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 อีกที ส่วน ส่วนอะไรล่ะแล้วก็ส่วนมาที่ส่งเนี่ยคือส่งผมจะเลี้ยงไว้ไว้พอพอสมควรเลยเพื่อมาถ้าขึ้นเครื่องเนี่ย ผมจะไม่ผมจะไม่รีบผมจะเลี้ยงมันจนมัน คือต้องทำวัคซีนเข็มสองนะก็คือวัคซีนเข็มแรกห้าสิบวันวัคซีนเข็มสองหลังหลังจากนั้นสองสัปดาห์ก็ประมาณหกสิบห้าวัน ก็อีกสัปดาห์หนึ่งประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันนะผมถึงจะขึ้นเครื่องผมถึงจะส่งส่งส่งทางเครื่องบินเพราะว่า ผม ผมที่ผมบอกผมคิดถึงสุขภาพคิดถึง การหลอดคิดถึงการเจ็บป่วยของมามากกว่าผมผมไม่รีบส่งมานะผมผมเป็นคนที่ ผมมาบางทีออกจากผมไปเนี่ยมันจะดูไม่น่ารักดูดูดูไม่ค่อยสวยแล้วแหละมันยืดมั่งมัน มันเริ่มท้ายบางทีลอกบางท้ายจะท้ายคนมั่ง มันมันเหมือนถ้ามันเลยจุดน่ารักกันแน่เนี่ยเท่าเท่าไว้เนี่ยกำลังน่ารักเนี่ยเนี่ยประมาณเดือนนึง ประมาณเดือนประมาณสามสิบห้าวันเลยพวกเนี่ยกำลังน่ารักพวกเนี่ยถ้าทรงเนี่ยมันจะดูปุยๆดูน่ารักแต่สำหรับผมผมดูว่ามันมันยังไม่มั่นคงแล้วก็อย่างว่าวัคซีนที่ผมก็เคยเคยเคยกล่าวไปแล้วในในในคลิปก่อนๆหน้านี้ก็คือวัคซีนมัน มันกับเราก็ต้องทำให้ได้ได้จังหวะได้อะไรคือมันเป็นการเริ่มต้นของมามาการเริ่มต้นดี สุขภาพดี มันมันมีใช้ไฟฟ้าครึ่งอ่ะบางทีเราไม่ต้องไปเป็นกังวลว่าเฮ้ยมาแล้วไปจะไปไปเจ็บไปป่วยไปอะไรไหมอะไรเนี้ยเพราะว่าที่ผมบอกคือเราเลี้ยงหมาเนี่ยมันมันโตมากับเรามัน เราเห็นมันมาตั้งแต่เกิดเราเห็นมันมาตั้งแต่ออกจากจากท้องแม่มัน แล้วก็ เราจะส่งมอบไปสู่เจ้าของที่แท้จริงเนี่ยเราต้องให้ให้ของที่สุขภาพดีไม่ได้ให้ภาระไปให้กับเจ้าของดังนั้นผมผมจะเน้นเรื่องสุขภาพมากกว่าความน่ารักในในวัยส่งมอบพอเรื่องความน่ารักความสวยงามมันเป็นไปตาม สายพันธุ์เป็นไปตามมาตรฐานพันธุ์ของของเราที่เราสร้างอยู่แล้วมาถ้ามันมันมาจากมาที่ถูกพัฒนามายัง ยังมั่นใจแล้วยังไงให้ให้ตอนเล็กๆให้เราเลี้ยงไม่ดีให้ขี้เลงพอมันถึงวัยของมันมันก็จะกลับมา สวยอย่างที่ที่ที่ตามมาตรฐานอย่างที่ตามเกรดตามเรทที่เขาที่ที่เจ้าของเขาว่างนั่นแหละ เพราะว่า ถ้าว่าให้มันน่ารักให้มันสวยแต่ว่าเราเราเอาไปแล้วก็เราไปเลี้ยง พอเราไปเลี้ยงแล้วมันเจ็บไข้ได้ป่วยยังไง มันมันไม่มีประโยชน์เลย แล้วก็โอกาสที่มันจะสวยมันก็น้อยแต่พอมันเจ็บอะ แต่ถ้ามันไปมันแข็งแรงมันสมบูรณ์มันอะไรหมามันมีพัฒนาการมันมีแต่ละวัยของมันอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีว่า ไอ้แต่ละวัยของหมาในช่วงเล็กๆเนี่ยในควบควบช่วงหกเดือนแรกช่วงช่วงหนึ่งปีแรกนะมันมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงวัยยังไงช่วงไหนช่วยช่วงไหนไม่ช่วยแล้วช่วงไหนช่วงไหนที่เราเราควรรู้แต่ว่ามันไม่ได้ทุกตัวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ความแตกต่างของลูกหมาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดไอ้เรื่องของว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยทำไมรุ่นมันใกล้ๆกันทำไมแต่ละตัวถึงมันแตกต่างกันใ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 นช่วงอายุเดียวกันเนี่ย มันมันแตกต่างกันเพราะอะไรทำให้ตัวมันความสมบูรณ์ความปุกปุยความอะไรนะทำไมมันมันถึงไม่เหมือนกันทุกตัวทั้งทั้งที่วัยเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไร ก็คลิปนี้ก็ พูดกันมาพอสมควรแล้วก็เดี๋ยว ผมยังค้างไว้เรื่องว่าไอ้ เรื่องจูงหมาประกวดทำไมผมถึงจูงเองเดี๋ยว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 ทยอยทยอยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เรื่อยๆครับทำทุกเรื่องแหละผมก็จะมาพูดให้เกี่ยวกับการใช้งานของของหมาแล้วก็ เดี๋ยวให้ให้ผมผมทำให้ผมไปไปคุยกับ ไป ไปไปคุยกับคนใน ในเรือนจำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมันมันมีอะไรบ้างมันมันมีมันมีมันมีประสบการณ์ยังไงดีดีหรือเป็นยังไงบ้างที่ได้ไปถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ให้กับ ผู้ผู้ที่เขาเขาอยู่ในเรือนจำฝังเพราะว่าบางครั้งเราก็เอาภาพเอาอะไรมามามาไม่ได้มันไม่สมควรจะเอาเอาเอามาเผยแพร่ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปหน้าครับพยายามจะทุกอาทิตย์ผมจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เร็ว